อืม กลับมาต่ออีกครั้งครับ
エド
ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงเหมือนกันครับ หลังจากจบบทที่ สิบเอ็ดมา
さく
ซึ่งเอ็ดเวิร์ดสามารถออก วิ่งหนี
嘘だよ。
รอดมาได้แต่
だって
ซากุระยังติดอยู่ข้างใน What the hell
さくらは
ใครๆก็เป็นห่วงกันเลยครับตอนนี้
そう。
エド一人じゃ。
ทั้งมาเบล ชื่อมาเบลลุหรือว่ามาเบลวะ
うん、行く行く。
โอ้ช่างแม่งเถอะ ตรงนี้ยังห่วงกันทุกคนครับ
なんで？
แม้แต่ เอพี
中佐、
เค
残った。
รวมถึงฟานด้วย
遅い。
นี่ขนาดฟานมาสนับสนุนเนี่ย แย่มาก
諸君。
เออ
それでは当社
ไอตรงนี้ก็
と
เออ ช่างแม่งเถอะ ดูบทสนทนาน่าเบื่อกันต่อไปครับ ใครๆก็ห่วงซากุระ
げ
จำวิธีหาย อ๋อ อยู่นี่ครับ
くら
เพราะว่าโดมิโทรี่นะไม่ใช่ดามิทรีจำไว้คุณจี
その結キャン他人その
自分
เออ เขาชื่อดามิ
竜キャンサーの
โดมิโทรี่ เออ ก็
ど
ทำภารกิจ
かし。
も
เราจะไปทำภารกิจอะไรสักอย่างนะ ช่วยเหลือซากุระหรือเปล่า
つまり。
キャンサーが。
つまり、だけど。
本気。
なんで、な、そ、
ひ、え
普段、
อุ้ย เจ็บเลย
こん、
いくら。
あれそれ、奴らに対抗できるまで。急リナ。
ど、
しい
เสียงเงียบ
え？
แตกจุดกัน แตกจุดกันเลยทีเดียว
十は
やめろ。俺、スコ、そう、そう。だ。な。
な、で。
さ
なら、な、な、エドもさくら。うん。
か。な。だ。
そ、く、そ、
何を言って。
そ、まれ。
え、わ、私？
エドならばこれ以上。変。
เออ พากันแดกจุดและออกจากห้องออกจากห้องพร้อมๆกัน และนี่ก็เข้าสู่บทที่สิบสองครับ ในซากุระรูทเช่นเคย
な、
ก็ได้ไปบอกรูทของซากุระนะ โดยเรื่องนี้เราขอคุยกับนางเอกของภาคสองครับ มันเป็นอะไรที่แย่มากเลยเนี่ย เธอต้องช่วยเรานะ
ね。
เออ ถ้าเราไปเล่นภาคสองนี่คือ มันเนื้อเรื่องจะเหมือนกันหรือเปล่าวะรูทของแต่ละคน สมมติว่าเราเล่นรูทของคนนี้โดยเนื้อเรื่องอาจจะคล้ายๆกับรูทของซากุระนะ อันนี้คุณจีก็ยังไม่เคยเล่นแล้วนะเป็นสกาชิโร่สองนะ ก็เล่นแต่เป็นสกาชิโร่ภาคแรกนี่แหละ เออ ก็ว่ากันไป แอบลากมาเบลเข้าห้องด้วย
ま、
แย่มากนี่เนี่ยเอ็ดเวิร์ด อุ้ย ขังไหมเนี่ย คงไม่ใช่
さ、
แค่ไปคุยธุระเฉยๆนะ
そうですね。
มาพร้อมแมวด้วย
うん。わた、
มีแมวเป็นโอเปอเรเตอร์ใช่ไหมเนี่ย ใช่แน่นอนครับท่านผู้ชม เออกลับมาคุยธุรกิจกับตาลุงนี่เยอะเลย
というと。なるほど。時にエドワード。そ。僕、か、ま、そ。わ、ぼ、ら、ね。
อืมโผล่เลย <laughs> โผล่ไปเลยกับแฟตข้างหลังเนี่ย แหม ผมนี่อึ้งเลย
よろしい。
ほうに。
รับทราบครับท่านผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ไปกันแล้วยัง ไปกันแล้วโอเค
な、また。
ตอนนี้เราก็อยู่กับมาเบล เอ๊ะ เออ อยู่กับมาเบลแล้วก็เจ้าแมวเหมียวแหละ ก็จะจะกลับแล้วนะดูจากสภาพ
ね。
แต่ก็ยังเจอตาลุงที่เป็นลูกน้องของนี่เหมือนเดิมนะ เออ
うや。
มาที่ห้องเยอะเลย
あて。
じ。
เออ รู้สึกว่ามาเบลนี่มาแค่เสียงอะ
わ、ま、も、これは契約に、ほう。
ตัวนี้มาคุยอะไรกัน วางแผนช่วยซากุระเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย สรุปคือมาเบลอยู่ในห้องใช่ไหมเนี่ย
まる。
แมวก็อยู่ด้วย
ま、
うん。
นั่นไง
触れないけ、うん。
い。
ついで。
そう。
うん。うん？
เด็กจุดกันเหมือนเดิม
でも、リアルです。
うん。
なる。
うん。
เออ จบไปที่ตรงนี้ใช่ไหม มี message มาหาเช่นเคยครับ ก็ไอ้ message ที่เป็น
い
เป็นโฮโลแกรมสีฟ้าหรือเปล่า
か。
message จากอินเทอร์เน็ตอะเออ ก็ว่าไป มี call มาแล้ว
なん。
เป็น call จากโคนะครับ อืม
こ。
ด้วยงานนี้เราต้องขอร้องโคนะ ใช่ไหม
こじ。
แต่รู้สึกว่ามีมีปัญหากันนิดหนึ่งหรือเปล่าอะ
しょう。
ไม่น่าจะมีนะเออ ถึงมีบ้างเออก็นิดหน่อยอ่ะเออ
まず、どう。
ก็ไม่รู้เลยนะ
な、一つ仕事。理解。
เออ ก็ว่าไปแล้วคุณจีเอ้ย
そで、じゅ
มั่วไปแล้วนะ
そうか。
ชีวิตนี้ โอเค ปิดคอแล้วบาย มีคนคอมาอีกแล้วเหรอ
機密保持上の問題から。
เป็นคอของตาลุงนั่นนะ ปิดเช่นเคย สมมติเราได้ได้อะไรมาสักอย่างนะ เออหลังจากนี้ก็ต้องตรวจสอบแล้วครับ
な。
มีคอจากโคมาอีกแล้ว โอ้โห อยู่กันพร้อมด้วย ตาลุง ตาลุงลูก
な、
ตาลุงทหาร
か、
ก็อยู่ เออ
も。
ดูนะว่าโคจะส่งอะไรบางอย่างให้เราด้วยนะ ก็ช่างแม่งเถอะ มี message มาจากเรนอีกแล้ว
門倉。
ไม่ใช่ message ไม่ได้เป็น
もう少
คอเลยอะเออ
え
ไอคอนี่คงหมายถึงการโทรนะ
ま。
โทรพูดคุยอะ แต่ถ้าพูดถึงในในเกมนี้ก็เหมือนกับ
でも、そ、
順位。
เว็บแคมอะไรอย่างนี้แหละเออ เออ ก็ว่าไป
こは。邪魔。
これ。うん。
も。
や。
いや。
คือร่วมมือกันใช่ไหม
い。
安全、り、
ร่วมมือกันก็ดีนะ มาเพิ่มความเป็นมิตรนิดหน่อย
な。
ว่าไป
月。
読み。
気にする。
や。
ติดคอกันเรียบร้อยแล้ว
え。も、
เออเสียงเครื่องบินดังเว้ย
でも、その様子な。
จริงๆเนี่ย
うん。もこ。にゃ。
โอเคพร้อมที่จะไปรบแล้วตอนนี้เราก็ไปดูของนะครับเรามีอะไรบ้างเยสช่องถ้าไปตายช่องที่สามแล้วนี่อะไรเนี่ยไว้แล้วทอดเฮ้ยเจ๋งเจ๋งใช้เลยติดตั้งแม่งเลย
装備を選択します。装備を選択します。
ไว้ละ นี่กูคิดชื่อท่านี้ได้ไงเนี่ยโอ้โหไม่คนแฟนตาซีเลยเฮ้ยในเมื่อเรามีสี่พันแล้วเอาไปอัพเกรดแม่งแล้วปืนกลใช่ป่าวะน่าจะใช่ครับอัพแม่งเลยโอ้โหอัพแล้วเต็มแม็กเลยเว้ยโอเคถือว่าอัพแล้วพอพอพอ
記憶を書き留めます。
กด save หน่อยกัน error ขี้เกียจขี้เกียจเดิน route ใหม่
よろしいですか？
โอเคเอาลุยเบย
期待していますよ。
แมวออกรบกลางกลางห้องนอนเออพวกมึงกันทำทำกันยังไงวะ
エドワード准尉、マレ。
โดยเราไปกันสองคนนะถ้าตามในเรื่อง
確認します。の、マシ
ไปกับมาเบลโดยมีอีแมวนี่แหละ
リーナ、角、
外ず。
เป็นโอเปอเรเตอร์
誤りでは、曲、
スノーの。
リーナから受け取る。
แมวพูดได้อะนะ
お願い、やあ。
คนไหนได้บ้างเนี่ยแมวเอออยู่ไหนเนี่ยหรือโบสองโอ้โหแม็กซี่สามร้อยเจ๋งเจ๋ง
ラプトルが出てきたな。マルタ、クライアントの子飼いが見えないがどうなっている？
ほぼ全てが駆逐されています。あとはもう引き上げるだけといったところですが。
ตายซะ ตายไปแล้วหนึ่ง
早くない？先鋒を務めているラプトルたちの戦闘効率が異常に高くなっています。
ถ้าที่ชื่อตายแล้วหนึ่งจะมีอีกแน่นอนครับ แต่มันอยู่แถวไหนวะ นี่ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่
門倉中尉に繋いでくれ。
นี่ไม่ใช่เพื่อนพอเราเจอขยันโอ้โหลิงมาอีกแล้ว
エドワード准尉、こちらはいつでも出られるぞ。
ลิงมา
状況は聞いてると思う。ラプトルどもの先端からやや手前にダイブしてもらう。
待ち構える形ではないのか。
えぐってもらうと言ったはずだ。
ก็ยังคุยยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
ダイブ直後に背を向けている敵の先頭を食いちぎってくれ。あとは暴れてくれればいい。一体も逃がさないとは考えるな。
や。
アルファ、ダイブします。
โอ้โหลิงมาเพิ่มเลยใส่ไม่ธรรมดาโอ้โหรอบนี้จริงๆกับการเลย
エンゲージ。
อย่างนี้มันต้องอื้อ
消え失せろ。どうだ。
เรียบร้อย
聞いたか。
กล้าแล้วไง แม่งเลยทำไปตายช่องสองแม่งจะเต็มแล้วเอาไงดีวะ
バタフライ一気
ゲ
あ
地帯。
抜いた。
ある。
おい。
本番、
แล้วเจอทางออกใช่ไหม
さく。
どういうこと。
せ
โอจากแมว
あ
なら
やあ。
ま
อ้าว
マク
ทะเลาะกันอีกใช่ไหม
ほい。
アルファ
ไม่น่าใช่นะ
タイ
เสียงนี้ มันต้องเป็นเลดี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับท่านผู้ชมอ้าวทางออกเลย
逃がすかよ。
ฟัก
遅え。
เอามีไม่มีปล่อยท่าแต่ไม่เป็นไรแม่งมาพอดี
ほらよ。
อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรขวา
掴んだ。どこを見てる。
อ๋อลิง ลิงทุกท่าน ลิงทุกท่านมีติดปืนนะ
遅え。どうだ。
ผมว่าขอตัวปราบลิงก่อนแล้วกัน
いい感じだ。
แต่ถ้าไม่ไหวจริงนี่
じゃあな。
เลยก็ได้นะเอาไว้สิ
掴んだ。いい感じだ。遅え。
ไปช่วยมาเบลดีไหมเนี่ย ตอนนี้มาเบลก็
聞いたか。
ไปแล้วหนึ่งอยู่อีกตัว
どこを見聞いたか。
เรียบร้อยครับไปทางออกกันเลย ไปเลยมาเบล
いい感じだ。
เลย เออว่าแต่นี่ทำภารกิจช่วยซากุระหรือเปล่า ช่วยหรือเปล่าไม่รู้ ว่าแต่ตามเราอยู่เราอยู่หรือเปล่าเนี่ยมาเบล อ๋อตามมาอยู่ครับแต่คือแค่ slow life เฉยนะ แหม slow life แบบไทยๆด้วยหรือเปล่า ไม่น่าใช่มั้ง นั่นแวะทางออกโอเคถึงแล้ว เรียบร้อยครับ เติมเต็มเลือด เฮ้ยมาทางนี้แล้วเลย
さくらと接触します。
งานนี้คงได้มีเตอร์ตัวอะไรแน่เฮ้ยซากุระ
エンゲージ。通信回線すべて閉じています。
What
何を言っても届かないって。
なら、
แต่ว่าต้องเป็นซากุระแบบนี้แน่นอนครับ
ぶん殴って聞かせてやる。行くぞ。
แบบโดนบอทลุมอะ
した。
ไม่ยากเท่าไหร่อะ ส่วนตัวนะไม่ยากเท่าไหร่แน่นอน แต่มาเบลแม่งโดนลิงกระทืบอยู่อะทำไงดีวะ
いい感じだ。
เฮ้ยซากุระบอท ไปแล้วหนึ่งลิง
押せ。
เยี่ยมซากุระไปแล้ว
赤い。
แล้วลิงแม่งก็หมอบเลยครับ ไม่ใช่หมอบดิหมอบตัว โอ้ โหสองพันเจ็ดด้วย ไปสบาย อ้าวยังมีอีกเหรอ What the fuck แม่งแปลว่าแม่งไม่จบง่ายแน่นอน สำหรับ episode นี้
こっちに増援かよ。
ไม่ใช่ดิ part นี้
さくらが少数を連れて上層へ移動。おそらくムーブし。
さすがにわかってるよね。
追うのか、バタフライ。
バカ言うな。ここ離れたら、こいつらが全員アルファのところ行くだろうが。
เฮ้ยทำไม่ตายลองเลย ฮือ
そんな色ぼけしてたら、あいつに申し訳が立たないんだよ。
ไวรัสเขียวนะสิ ท่าเหี้ยเลย
死闘と判断し。
ดีดิ
バタフライ、こちらも出る。
いや、
เฮ้ยลิงบ้าคลั่งเลย
残りは全員、
สงสัยแม่งไม่รอดเลยงานนี้
叩き潰す。あ、そっちか。
รู้สึกไฟไฟ
赤い。いい感じだ。
แม่งไซไฟมากเด้งคอมโบกูหายเลย
逃がすかよ。ああ、なんて、なんて。いい感じだ。
ลิงมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมแม่งไม่มีลูกศรที่หนีด้วยแต่ว่าต้องเอาตัวรอดอย่างเดียว
じゃあな。
ไม่รอด
押せ。あ
จะไปไหนไอ้ลิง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 เยี่ยมตายหา
聞いたか？
เจ็ดร้อยยี่สิบเอง สู้ซากุระไม่ได้ ก็ว่าไป
敵シュミクラムを
マルタ。
ซากุระบึ้มไปแล้วไงดีล่ะ
ログアウト。
แต่ตอนนี้ก็หา หาร่องรอยของซากุระไม่เจอด้วย กลับมาที่ห้องรู้สึกหดหู่เลย
なるほ
ラ
ど。だが、
あ、う。
แต่เธออีเช่ไม่ได้นะ
か、い、
เออ งานนี้มาเบลต้อง
それ
ปลอบนะปลอบเอ็ดเวิร์ดนะ อืมไม่แต่ลุงไม่ก็ไม่ช่วยเลยเลยนะ
あ、おま、
<coughs> สุดคือพวกมึงช่วยสังเกตการณ์ใช่ไหมเนี่ยอ้าวเว้ย
俺、
それでは。
ま。
ええ。
มาช่วยแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยพวกเธอเนี่ย โอ้ยไอ้ผัวไอ้สองผัวเมียนี่มันยังไงกันแน่เนี่ย ช่างแม่งเหอะ เออ
切ろう、順位。
อ้าวตื่นแล้วเหรอมึง ภารกิจไม่สิ้นนะ ก็ว่ากันไป
やあ。
โอ้ รอบนี้มากันพร้อมหน้าเลยอะ
ロ
クラリーチェだ。
มาพร้อมตัวเลยอะ
よ
เพื่อนซากุระทั้งโคทั้งเลนเลย
うん。
あ
เออ
はあ。
ก็ไม่รู้นะว่ายังไงเออช่างแม่งเลย สงสัยไม่ต้องอินล็อกอินผ่านห้องนอนแน่นอนนะ
か
ถ้าจะไปลุยรอบอะ
しょ
し、な、
お
そう、そ、な、
き
それ。
แมวก็ยังอยู่เหมือนเดิม
きり、ほーら。
รู้สึกอึ้งกันเลย รู้สึกอึ้งกันเลยเห็นแมวพูดได้
お、よっと。さ、え。
นี่ก็นอนสบายเหลือเกิน
なあ、え、か、は、か、いろ。
や
そう。
頼む。
เออ
なる。
เราก็ประชุมกันอีกครั้งนะ
いよ。
どうだ。
รอบนี้ประชุมกันในในกลุ่มเกมเลย เออ
あの、君、は、が、あ、そ、ちょ、か、あ、どうい。
しょ
狙うモノステラ。
せ
เออแล้วลุงนี่ยังไม่ไปอีกเลย สงสัยจะร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะมั้ง ก็ว่ากันไป
問題が。
そうそう。え、
対
そ、と、ば、
たし
しかし、ほ、う。
フォアシフト。私たち。
捕虜
うん。
捕虜を使えば。
大切。
分、趣味。
เออ แล้วก็จบแล้วสำหรับบทที่สิบสองนะครับ แม่ สั้นจริงๆ สั้นแต่ก็รู้นะว่าเราไปตกซากุระบอทมาได้นะ
よろしいですか？
ก็ว่าไป นะครับแบบ
よろしいですか？